ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานี วิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมติดตามรับฟังกันอยู่นะ เรื่องของ พระวนวาสีติสสเถระที่ท่านลาพระพุทธเจ้าไปอยู่ป่า พระสารีบุตรก็ดีพระมหาโมคคัลลานะก็ดีพระอสีติมหาสาวกก็ดีเนี่ย เมื่อออกพรรษาแล้วก็จะไปเยี่ยมท่านโยมรวมภิกษุประมาณ สี่หมื่น รูปนะ ที่จะไปเยี่ยมสามเณรองค์เดียวโยมแล้วก็เป็นสามเณรที่เป็นองค์สำคัญด้วยบรรลุอรหันต์แล้วโยม ชาวบ้านที่อุปถัมภ์สามเณรอยู่ก็ตกตะลึงนะดีใจมาก ที่พระมหาเถระเหล่านี้มาเยี่ยมสามเณรตัวเองที่ตัวเองอุปถากอยู่ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อได้เลยนะ อุบาสก แลดูภิกษุเหล่านั้น จำพระมหาสาวกแม้ทั้งหมดได้ นับตั้งแต่พระธรรมเสนาบดีเป็นต้นเขามีสรีระอันปีติถูกต้องแล้วหาระหว่างมิได้กล่าวว่าท่านครับ ก็ท่านจงหยุดก่อนเถิดแล้วเข้าไปสู่บ้านโดยเร็วเปล่าเป่าร้องว่า พระอสีติมหาสาวก ผู้เป็นเจ้าทั้งหลายเหล่านี้นับแต่พระสารีบุตรเถระเป็นต้นมาสู่สำนักของสามเณร กับด้วยบริวารของตนของตน ท่านทั้งหลายจงถือเอาเครื่องใช้ มีเตียงตั่งเครื่องปูราดประทีปและน้ำมันเป็นต้นออกไปได้เร็วเถิดไปชวนญาติโยมชาวบ้านนะ ทันใดนั้นเองพวกมนุษย์ขนเตียงเป็นต้น เดินติดตามรอยพระเถระไปเข้าไปสู่วิหาร พร้อมกับพระเถระนั่นแหละ สามเณรจำหมู่ภิกษุได้รับบาตรและจีวรพระมหาเถระสองสามองค์แล้วได้ทำวัด เมื่อสามเณรนั้นจัดแจงที่อยู่ เพื่อพระเถระทั้งหลาย เก็บบาตรและจีวรอยู่นั่นแลก็มืดพอดี พระสารีบุตรเถระกล่าวกับพวกอุบาสกว่าอุบาสกทั้งหลายพวกท่านไปเถิดความมืดเกิดแก่พวกท่าน พวกอุบาสก ได้บอกว่าท่านผู้เจริญวันนี้เป็นวันฟังธรรมพวกกระผมจักยังไม่ไป จักฟังธรรม ในการก่อนแต่นี้ แม้การฟังธรรมมิได้มีแก่กระผมทั้งหลาย โยมตลอดสามเดือนนะ มาได้ฟังธรรมกับสามเณรเลยโยมนะท่านอวยพรแค่สองสองคำนะ วันนี้เห็นพระมหาเถระซึ่งเป็นพระธรรมกถึกทั้งหลายมาเนี่ย ก็อยากจะฟังธรรมบ้างเรียกว่าฟังให้อิ่มเลยว่างั้นเถอะ พระเถระก็ได้พูดว่าสามเณรถ้ากระนั้น เธอจงตามประทีปประกาศเวลาฟังธรรมเถิด สามเณรได้ทำอย่างนั้นแล้ว ลำดับนั้น พระเถระกล่าวกับสามเณรนั้นว่าติสสะ พวกอุปถาของเธอ กล่าวอยู่ว่าพวกเราใคร่จะฟังธรรม เธอจงกล่าวธรรมแก่อุปถากเหล่านั้น <laughs> พวกอุบาสก ลุกขึ้นพร้อมกันทันทีกล่าวว่า ท่านผู้เจริญพระผู้เป็นเจ้าของพวกกระผมยกแต่บทสองบทเหล่านี้คือขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขจงพ้นจากทุกข์ หารู้ธรรมกถาอย่างอื่นไม่ ขอท่านทั้งหลายจงให้พระธรรมกถึกรูปอื่น แก่พวกกระผมเถิด <laughs> อันนี้ก็เป็นธรรมดานะโยมนะ อุบาสกฟังสามเณรพูดมาเพียงแค่สองคำตลอดสามเดือนเนี่ย แล้ววันนี้จะมาให้สามเณรบรรยายธรรมะอีกเขาก็ ไม่ค่อยประทับใจเลยนะโยมนะอุตส่าห์ตั้งใจอยากจะฟังธรรมะกับ พระธรรมกถึกทั้งหลายที่แสดงธรรมอย่างวิจิตรเนี่ย ก็บอกว่า ขอพระธรรมกถึกรูปอื่นได้ไหม ก็สามเณรถึงบรรลุอรหันต์แล้วก็ไม่ได้กล่าวธรรมกถาแก่อุปถากเหล่านั้นเลย อืมโยม เหตุให้ถึงสุขและ พ้นจากทุกข์ ก็ในการนั้นพระอุปชายะ กล่าวกับสามเณรนั้นว่าสามเณร คนทั้งหลายจะมีความสุขได้อย่างไร และจะพ้นจากทุกข์ได้อย่างไร เธอจงกล่าวเนื้อความแห่งบททั้งสองนี้แก่เราทั้งหลายเออ แสดงแก่เรานะโยมไม่ได้แสดงแก่โยมนะเนี่ยให้สามเณรเทศ ให้อุปชายะฟังอุปชายะก็เป็นพระอรหันต์ด้วยนะ แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ที่มาเยี่ยมอ่ะก็ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์โยม ก็ขอให้เณรเนี่ย ที่จริงญาติโยมเขาไม่รู้นะว่าสามเณรบรรลุอรหันต์แล้ว แต่พระภิกษุที่เขาเป็นพระอรหันต์เนี่ยเขาก็จะรู้กันว่าใคร บรรลุคุณธรรมถึงขั้นไหนแล้วนะก็บอกให้สามเณรแสดงให้ฟังว่า บุคคลเนี่ยจะได้รับความสุขอย่างไรและพ้นทุกข์อย่างไร สามเณรนั้นรับว่าดีล่ะขอรับ แล้วถือพัดอันวิจิตรขึ้นสู่ธรรมาสน์ ชักผลและเหตุ มาจากนิกายทั้งห้า ก็คือพระไตรปิฎกนั่นเองโยม จำแนกขันธ์ธาตุอายตนะและโพธิปักขิยธรรม ดุจมหาเมฆตั้งขึ้น ในสี่ทวีป ยังฝนลูกเห็บให้ตกอยู่กล่าวธรรมกถาด้วยยอดคือพระอรหันต์ แล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญความสุขย่อมมีแก่บุคคลผู้บรรลุอรหันต์ ความสุขย่อมมีแก่บุคคลผู้บรรลุพระอรหันต์อย่างนี้ ผู้บรรลุพระอรหันต์แล้วนั่นแลย่อมพ้นจากทุกข์ คนที่เหลือ ไม่พ้นจากชาติทุกข์เป็นต้น และจากทุกข์ในนรกเป็นต้นได้ อืมก็คือกล่าวเหตุกล่าวผลว่าจะได้รับความสุขได้อย่างไรจะพ้นจากทุกข์ได้อย่างไรโยม เรียกว่าเป็นการแสดงพระธรรมเทศนา วิจิตรพิสดารมากพอสมควรนะ พระเถระ กล่าวว่าดีล่ะสมณเณร การกล่าว โดยบท อันเธอกล่าวดีแล้วนะท่านก็รับรองนะ บัดนี้จงกล่าวสรพัญญะเถิดสรพัญญะก็อาจจะกล่าวเป็นทำนองตอนแรกก็อาจจะบรรยายธรรมดานะเป็นเหตุเป็นผล สามเณรนั้นกล่าวแม้สรพัญญะแล้วเมื่ออรุณขึ้นโอ้โหโยม สงสัยแสดงธรรมะ ตลอดคืนยันรุ่งเลยนะ พวกมนุษย์ที่บำรุงสามเณรได้แบ่งเป็นสองพวก บางพวกโกรธว่า ในกาลก่อนแต่นี้ พวกเราไม่เคยเห็นคนหยาบช้าเช่นนี้ดูโยมตำหนิสามเณรซึ่งเป็นพระอรหันต์นะ ทำไมสามเณรรู้ธรรมกถาเห็นปานนี้ จึงไม่กล่าวบทแห่งธรรมแม้สักบทหนึ่ง แก่พวกมนุษย์ ผู้ตั้งอยู่ในฐานะเพียงดังมารดาบิดา อุปถากอยู่สิ้นกาลประมาณเท่านี้ พวกที่ตำหนิสามเณรก็ตำหนินะ ญาติโยมเขาอุปถากท่านเนี่ยอย่างดีเลยเป็นเหมือนพ่อแม่เป็นเหมือนโยมพ่อโยมแม่เนี่ย ท่านรู้ธรรมมากขนาดนี้ก็ไม่ยอมแสดงธรรมแก่เขาก็โกรธสามเณรโยม บางพวกยินดีว่าเป็นลาภของพวกเราหนอ ผู้ ผู้แม้ไม่รู้คุณหรือโทษ บำรุงท่านผู้เจริญเห็นปานนี้ แต่บัดนี้พวกเราได้เพื่อฟังธรรมในสำนักของท่านผู้เจริญนั้น ฝ่ายนี้คิดดีโยม นะ คิดดีต่อสามเณรนะ ในเวลาใกล้รุ่งวันนั้นแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลก ทรงเห็นพวกอุปถากของวนวาสีติสสะสามเณร ผู้เข้าไปในข่ายคือพระญาณของพระองค์ ทรงใคร่ครวญอยู่ว่า เหตุอะไรหนอแลจักมี ทรงใคร่ครวญเนื้อความนี้ว่าพวกอุปถากของวนวาสีติสสะสามเณรบางพวกโกรธ บางพวกยินดี ก็พวกที่โกรธสามเณร ผู้เป็นบุตรของเรา จักไปสู่นรก เห็นไหมโยมทั้งๆที่อุปถากมาเป็นพรรษาหนึ่งนะ ทำบุญให้ทานรักษาศีลมาตั้งพรรษาหนึ่งเนี่ยแต่เพราะความโกรธเนี่ยไปโกรธพระอรหันต์เนี่ย บุญเหล่านั้นก็ป้องกันนรกไม่ได้นะเพราะไปโกรธท่านผู้มีคุณมากโยม เราควรไปในที่นั้นเถิดเมื่อเราไป คนเหล่านั้นแม้ทั้งหมด จักทำเมตตาจิต ในสามเณรแล้วพ้นจากทุกข์ เนี่ยคือว่า เปลี่ยนความคิดโยมไม่โกรธแล้วนะ รักใคร่สามเณรเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ต้องไปเกิดในนรกนะ มนุษย์แม้เหล่านั้นนิมนต์ภิกษุสงฆ์แล้วก็ไปบ้านให้คนทำมณฑป จัดอาหารวัตถุ มียาคูและพัดเป็นต้นปูอาสนะไว้แล้วนั่งดูการมาของพระสงฆ์ แม้ภิกษุทั้งหลายทำการชำระสรีระแล้วเมื่อจะเข้าไปสู่บ้านในเวลาเที่ยวภิกษา จึงถามสามเณรว่าติสสะ เธอจักไปพร้อมกับพวกเราหรือหรือจักไปภายหลัง สามเณรตอบว่ากระผมจักไปในเวลาเป็นที่ไป ของกระผมตามเคยนิมนต์ท่านทั้งหลายไปเถิดครับ อ๋อแสดงว่าเวลาไปบิณฑบาตของท่านนั้นก็อาจจะสายหน่อยนะ พวกมนุษย์เลื่อมใสในติสสะสามเณร พระศาสดาขอไปภิกษุทั้งหลายถือบาตร และจีวรเข้าไปแล้วพระศาสดา ทรงห่มจีวรในพระเชตวันนั่นแล แล้วทรงถือบาตรเสด็จไปโดยขณะจิตเดียวเท่านั้น เรียกว่ามาด้วยฤทธิ์โยม ทรงแสดงพระองค์ประทับยืนข้างหน้าภิกษุทั้งหลายทีเดียว ชาวบ้านทั้งสิ้นได้ตื่นเต้นเออเกริกเป็นอย่างเดียวกันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมา พวกมนุษย์มีจิตร่าเริงนิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้นั่งแล้ว ถวายยาคูแล้วได้ถวายของเคี้ยว เมื่อพัดยังไม่ทันเสร็จนั่นแล หมายถึงอาหารหนักนะ สามเณรเข้าไปสู่ภายในบ้านแล้ว ชาวบ้านได้นำออกไป ถวายภิกษาแก่สามเณรโดยเคารพ สามเณรนั้นรับภิกษา เพียงยังอัตภาพให้เป็นไปแล้ว เพียงยังอัตภาพให้เป็นไปแล้วไปสู่สำนักพระศาสดา น้อมบาตรเข้าไปแล้ว น้อมบาตรไปถวายพระพุทธเจ้านะ พระศาสดาตรัสว่านำมาเถิดติสสะ แล้วทรงเหยียดพระหัตถ์รับบาตร ทรงแสดงแก่พระเถระว่าสารีบุตร จงดูบาตร ของสามเณรของเธอ พระเถระรับบาตรจากพระหัตถ์ของพระศาสดาให้แก่สามเณรแล้วกล่าวว่า เธอจงไปนั่งทำภัตกิจในที่ที่ถึงแก่ตนอ๋อ อันนี้ สามเณรเขาเอาอาหารในบาตร ถวายพระพุทธเจ้าก่อนนะ พระพุทธองค์ก็ทรงรับ นะพอทรงรับแล้วพระองค์ไม่ทรงเสวยนะโยมนะทรงประทานคืนให้แก่สามเณร โดยให้พระสารีบุตรเนี่ยมารับ จากพระหัตถ์ของพระองค์แล้วก็เอาไปให้สามเณรเหมือนเดิมนะสามเณรก็จะได้ฉันนะ ชาวบ้านอังคาสภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วทูลขออนุโมทนากระพระศาสดา อยากให้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงธรรมนะ พระศาสดาเมื่อจะทรงทำอนุโมทนา จึงตรัส อย่างนี้ว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเป็นลาภของท่านทั้งหลายซึ่งได้เห็นอสีติมหาสาวก คือพระสารีบุตรโมคคัลลานะกัสสปะเป็นต้น เพราะอาศัยสามเณรผู้เข้าถึงสกุลของตนของตนเนี่ย พวกท่านนี่โชคดีแล้วนะเป็นลาภของท่านแล้วที่พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะมาเนี่ย นะ ที่พระ เถระเหล่านี้มาก็เพราะอาศัยสามเณรนะ ถ้าไม่มีสามเณรเนี่ยพวกท่านคงจะไม่ได้ทำบุญใหญ่นะ คือกล่าวมุ่งที่จะ ชมสามเณรให้อุบาสกอุบาสิกาในหมู่บ้านนั้น ได้เลื่อมใสสามเณรนะเพราะว่าบางคนโกรธสามเณรอยู่โยม แม้เราก็มาแล้วเพราะอาศัยสามเณรผู้เข้าถึงสกุลของท่านทั้งหลายเหมือนกัน แม้การเห็นพระพุทธเจ้าอันท่านทั้งหลายได้แล้วเพราะอาศัยสามเณรนี้นั่นเอง เป็นลาภของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายได้ดีแล้ว มนุษย์ทั้งหลายคิดว่าน่ายินดีเป็นลาภของพวกเรา พวกเราได้เห็นพระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา ผู้สามารถในการยังพระพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์ให้โปรดปราน และย่อมได้ถวายไทยธรรมแก่พระผู้เป็นเจ้านั้น พวกมนุษย์ที่โกรธสามเณรกลับยินดีแล้วพวกที่ยินดีแล้ว เลื่อมใสโดยประมาณยิ่ง ในเวลาจบอนุโมทนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น พระศาสดาเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไปแล้ว มนุษย์ทั้งหลายตามส่งเสด็จพระศาสดา ถวายบังคมแล้วกลับ พระศาสดาเสด็จ ไปด้วย พระธุระ อันเสมอ กับสามเณร ตรัสถามประเทศที่บาสกแสดงแล้ว แก่สามเณรนั้น ในกาลก่อนว่า สามเณรประเทศนี้ชื่ออะไรประเทศนี้ชื่ออะไร ดังนี้แล้วได้เสด็จไป คือไปหาสามเณรนะ แม้สามเณรก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญประเทศนี้ชื่อนี้ ประเทศนี้ชื่อนี้ได้ไปแล้วนะก็ตอบตามที่สามเณรเคยถามอุบาสกคนก่อนตอนที่มาใหม่ๆนะ น้ำตาของมนุษย์ มากกว่าน้ำ ในมหาสมุทร พระศาสดาเสด็จถึงที่อยู่ของสามเณรนั้นแล้วเสด็จขึ้นสู่ยอดภูเขา ก็มหาสมุทรย่อมปรากฏแก่ผู้ที่ยืนอยู่บนยอดภูเขานั้น พระศาสดาตรัสถามสามเณรว่าติสสะเธอยืนอยู่บนยอดเขา แลดูข้างโน้นและข้างนี้เห็นอะไร เห็นมหาสมุทรพระเจ้าข่า เห็นมหาสมุทรแล้วเธอคิดอย่างไร ข้าพระองค์คิดอย่างนี้ว่าเมื่อเราร้องไห้ ในคราวที่ถึงทุกข์ น้ำตาพึงมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่พระเจ้าข้า อืมคิดถึงเรื่องความยาวนาน การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนะ ที่หมู่คนเราทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดมาในวัฏสงสารเนี่ย ได้ร้องห่มร้องไห้น้ำตาที่ไหลออกเพราะความพลัดพรากเพราะความวิปโยคต่างๆเนี่ย น้ำตามีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นี้นะ อันนี้ก็เป็นความจริงที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเสมอๆนะ สามเณรก็คิดอย่างนี้พระศาสดาตรัสว่าดีล่ะดีล่ะติสสะ ข้อนี้เป็นอย่างนั้น เพราะน้ำตาอันไหลออก ในเวลาที่สัตว์ผู้หนึ่งผู้หนึ่ง อันนี้คนเดียวนะโยม ถึงซึ่งทุกข์ พึงเป็นของมากกว่าน้ำ ในมหาสมุทรทั้งสี่โดยแท้ โยมเราเคยเวียนว่ายตายเกิดมา นานจนหาเบื้องต้นที่สุดไม่ได้นะน้ำตาของเราคนหนึ่งเนี่ย ก็แลครั้นตรัส คำนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นิดหน่อย น้ำคือน้ำตาของนระผู้อันทุกข์ถูกต้องแล้วเศร้าโศกอยู่ มีประมาณไม่น้อย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นั้น สหายเพราะเหตุไรท่านจึงประมาทอยู่ ถามใครโยม ถามโยม <laughs> ถามพวกเรานะ สามเณรท่านบรรลุอรหันต์ไปแล้วนะ ท่านไม่ประมาทนะ แต่พวกเรานี่แหละโยมยังเวียนว่ายตายเกิดยังทุกข์ทรมานอยู่กับกามคุณอยู่ อยู่กับรูปกับเวทนากับ สัญญากับสังขารกับวิญญาณ กับวัตถุข้าวของกับการทำมาหากินเนี่ย ถือว่าประมาทอยู่นะโยมเนาะ ทั้งๆที่เราเคยเสียเวลาให้กับการทำมาหากิน เสียเวลาให้กับลูกกับหลาน กับเรื่องปากเรื่องท้องมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วโยม ในชาตินี้เราก็มาเสียเวลาอีก เราอย่าได้เสียเวลาอีกต่อไปเลยเนาะ อย่าประมาทต่อไปเลยโยม อย่าได้ร้องห่มร้องไห้ในวัฏสงสารอีกต่อไป หาเวลาศึกษาธรรมะ เข้าอกเข้าใจวิธีการเจริญสมถะและวิปัสสนา ทำตัวเอง ให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานเถอะโยม เวลาเรามีเหลือน้อยแล้วเนาะ ทีนี้สถาน ที่สัตว์เคยตายและไม่เคยตาย ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามสามเณรนั้นอีกว่าติสสะ เธออยู่ที่ไหน สามเณรทูลว่าอยู่ที่เงื้อมเขานี้พระเจ้าข้า ก็เมื่ออยู่ในที่นั้นเธอคิดอย่างไร สามเณรทูลว่าข้าพระองค์คิดว่าการกำหนดที่ทิ้งสรีระ อันเราผู้ตายอยู่ ทำแล้วในที่นี้ไม่มีพระเจ้าค่ะอืมคือหมายความว่า <coughs> ที่ที่ไม่เคยทอดทิ้งสรีระซากศพ ของเรา ไม่มีโยมที่ที่ไม่เคยทิ้งซากศพนะ คล้ายๆเอาเข็มจิ้มไปตรงไหนที่นั่นก็เคยเป็นที่ทิ้งซากศพ เนี่ยท่านคิดอย่างนี้ แสดงว่าศพศพของเราที่เคยทอดทิ้งร่างกายไว้นะ บริเวณนี้ในวัฏสงสารที่เราเวียนว่ายตายเกิดมานะ มากมายเหลือเกินโยม นะ ที่ไม่ใช่ที่ ทิ้งซากศพไม่มีนะท่านคิดอย่างนี้เลย พระศาสดา ตรัสว่าดีล่ะ ดีล่ะติสสะ ข้อนี้อย่างนั้น เพราะชื่อว่าสถานที่ แห่งสัตว์เหล่านี้ ผู้ที่ไม่นอนตายบนแผ่นดิน ไม่มี นะ คือแผ่นดินตรงที่สัตว์ไม่เคยตายไม่เคยทิ้งซากศพนะไม่มีนะ ดังนี้แล้วจึงตรัสอุปสารหกะชาดกในทุกกนิบาต นี้ว่าเอ้าตรงนี้ก็เป็นธรรมะ ในอีก พระไตรปิฎกอีกเล่มหนึ่งนะที่ท่านตรัส ว่าพราหมณ์ นามว่าอุปสารหกะหมื่นสี่พัน ถูกไฟไหม้แล้วในประเทศนี้ สถานที่อันสัตว์ไม่เคยตายไม่มีในโลกความสัตย์หนึ่งธรรมหนึ่งความไม่เบียดเบียนหนึ่งความสำรวมหนึ่ง ความฝึกฝนหนึ่ง มีอยู่ที่ใด พระอริยเจ้า ทั้งหลายย่อมเสพที่เช่นนั้น สถานที่นั้นชื่อว่าอันสัตว์ไม่ เคยตายในโลก สัตว์ไม่เคยตายที่ไหนโยม ก็คือพระนิพพานโยมนะ สัตว์ไม่เคยตายนะ ตอนนี้อาตมา อ่านตรงนี้ให้โยมฟังอีกเล็กน้อยนะเมื่อสัตว์ทั้งหลายทำการทอดทิ้งสรีระไว้เหนือแผ่นดินตายอยู่ สัตว์ทั้งหลายชื่อว่าตายในประเทศที่ ไม่เคยตายย่อมไม่มีด้วยประการฉะนี้อ๋อ คือที่ไหนๆที่สัตว์ไม่เคยตายเนี่ยไม่มี ตอนแรกอาตมาบอกว่าที่สัตว์ไม่เคยตายเนี่ยคือพระนิพพานอันนั้นก็ถูกนัยยะหนึ่งนะโยมนะถูกนัยยะหนึ่งแต่นัยยะตรงนี้ที่บอกว่า สถานที่ที่สัตว์ ไม่เคยตายเนี่ย ไม่มีนะโยมนี่ท่านบอกว่าชื่อว่า ตายในประเทศที่ไม่เคยตายย่อมไม่มีแสดงว่าตายในที่เก่าตายในที่เก่านะด้วยประการฉะนี้ ส่วนพระเถระทั้งหลาย เช่นพระอานนทเถระ ย่อมปรินิพพาน ในประเทศที่ สัตว์ไม่เคยตายอ้าว <laughs> เป็นยังไงโยม เดี๋ยวโยมมาฟังวันต่อไปนะว่าพระอานนท์ตายในที่สัตว์ไม่เคยตายเป็นยังไง วันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร